กับมหกรรมโรงทานบ้านตาแหลวครับมื้อนี้หลายๆครับ พามาเบิ่งมาชมบรรยากาศคือเก่าครับ กับชีวิตบ้านสมานดาวคะนองครับมื้อนี้มาเบิ่ง มหกรรมโรงทานนะครับอยู่บ้านตาแหลวครับตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลครับผม ครับผม ครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับตำมะละกอครับครับ
ไม่หรอบอก
เมื่อวานนี่ก็เห็นเพิ่นครับมื้อนี้มื้อนี้พ่อเพิ่นอีก
ค่ะคนสวยค่ะ
ครับผม
ค่ะคนสวยบ้านบากนะคะ วันนี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะคนสวยอยู่บ้านบากนะคะ
ครับ
วันนี้มาตำอยู่วัดวัดอีหยังคือวัดอีหยังเราตอนนี้ โพสว่าง โพสีสว่างค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ
ครับ
กับส้มตำปริญญาค่ะ
ครับส้มตำปริญญาครับผม แจกยังครับ อ๋อครับผม สายบุญกับบ้านนะครับกับบ้านตะแหลวครับเพิ่นมาแจก บรรยากาศครับของ อยู่วัดบ้านตะแหลวครับมื้อนี้กลับมาเบิ่งมาชมบรรยากาศ บรรยากาศดีๆครับมื้อนี้อยู่ตะแหลวครับ โรงทานก็หลายๆครับผม เริ่มเริ่มแจกแล้วครับคนดาวคะนองผู้สาวดาวคะนองมาเข้าแถว เข้าแถวเอาหยังนี่ โอ้อยากเตี๋ยว
ซอยจ้า ซอยกับกินเป็นกันจ้า
เข้าแถวเตี๋ยวอาจารย์ เตี๋ยวมันเป็นตาแซ่บตาแซ่บเด้ เบิ่งเจ้าของก๋วยเตี๋ยวที่ล่ะงามๆตัวนั้น บอกเพิ่นยิ้มให้นะ
อ๋อค่ะ
ผู้สาววันใดครับผู้สาววันใดนี่ ฮะ ผู้สาววันใดเนาะนี่เนาะ
สาวบันตะแล้วค่ะ
อ๋อ มาคำลงท่านครับ
หน่อยหน่อยนะเรา
โอ้
ผู้งาม
ครับผม น้อยนะเรามือไหนครับ
ตอนนี้เรายี่สิบเจ็ดค่ะ
อ๋อครับเดี๋ยวไปครับ
ส่วนเด้อค่ะเด้อไป
ครับผมครับผม
ประทานน้ำกัน
ครับบุญมหากรรมลงท่านหน่อยนะเราวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะครับเนาะ
ค่ะยี่สิบเจ็ดกันยา
ครับผมยี่สิบเจ็ดกันยาครับเชิญชวนเด้อเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดลงท่านคือเก่าแล้วครับ
มาพบมาพ่อคุณแม่แม่เซียว จังหน่อยสอทอกับ ออดจากบ้านย่างเขื่อนหลายๆหมู่บ้านนะครับขอเชิญเด้อครับเด้อ เพื่อความสะดวกในทางปฏิบัติอาจจะมองบ่เห็นเต็นท์ตรงนี้นะครับอยู่เหนือศาลาสวัสดิ์
โอ้หลายครับมหกรรมลงท่าน แจกยังน้อยนี่เนาะ <laughs> ป้าพี่น้อง เพิ่นเพิ่นแจก แจกผ้าถุงแล้วก็บ่สนขนมแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าครับผม มาหลายแต่ หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย บ่ออกก่อนออกก่อน เอาเข้าไปเข้าไปเข้าไป มากับหลานมาได้นี่ อ๋อ ว่าพี่น้องคนหลายหลายครับอยู่วัดบ้านตาแหลวครับ แจก ป้าดคนมาหลายครับแต่ครับพี่น้อง หลายเนาะ บรรยากาศโอ้ ครับเบิ่งผู้สาวดาวขนองสาวเขียวอินเตอร์ครับผมฝากส่องไปในเด้อครับ กำมุนรัดจุดใจดำครับผม
ยายายา
น้องเพิ่นเพิ่นแจกหยังครับนี่
แค่
อ๋อแจกไอติม
ค่อยไว้บริการพ่อแม่พี่น้อง
แจกไอติมครับ
ว่า
แถวยาวเลยครับ
บริจาคนะครับ แล้วขอเด้อ
เบิ่งแถวครับเบิ่งแถวแถวยาวเลยครับไอติมแจกไอติมครับ
ตำบลหัวหน้าแปดร้อยบาท
แถวยาวครับแถวยาว บรรยากาศครับแจกไอติมแถวยาวเลยครับผม
ทุ่มบ้านเมืองตำบลหัวหน้า
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งแถว
หนึ่งร้อยบาทวัดบ้านม่วงเปียกตำบล
แจกไอติมครับ ป้าพี่น้องรถ
ชาวบ้าน
แจกไอติมอยู่ไกลๆพุ่นครับผม
น้องหอยตำบลพังเคนหนึ่งพันหกร้อยบาทผู้ใหญ่บ้านดันพัง
ของชอบของเด็กๆครับไอติมครับไอติม
ตำบลพังเคนหนึ่งพันสี่สิบบาท วัดอ่าง
คนบ้านตะแหลวมีแต่ผู้งามๆนี่น้อง นะ น้องๆสนใจสนใจเยอะ <laughs> ชอบน้องชอบครับผม
เอาแบบเอาแบบหัวใจไหมลูก
มาอ่าแบบหัวใจ จัดไปเลยจัดไปเลย น้องก็ชอบ
เริ่มขึ้นดำเนิน
ทำแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวเสร็จ ครับนี่คือการสร้างรายได้อีกอย่างหนึ่งครับไม่ต้องไปเดือดร้อนใครครับผม ครับผม
สงฆ์นะครับก็คือ
ครับ
โจ๊กเกอร์โพไซ
พระสงฆ์
ครับโจ๊กเกอร์โพไซครับ
ที่ศาลาประกอบพิธีกรรม
ครับสร้างรายได้แบบ
เพื่อจะได้ประกอบพิธี
พึ่งพาตัวเองครับ ไปทุกงานทุกที่นะครับ
ต่อไป
พบพ่อเจอกันพนักนะครับ
นั้นนะครับก็ขอ
รับไปแล้วครับหนึ่งอันครับน้อง
หัวใจนะลูกนะ
เชิญ
ๆอ่า
สาธุชนคนใจบุญทั้งหลายที่ได้มาร่วมในงานมหาสังฆทานเขาโคนะครับศาลาประกอบ
ต่อไปรูปหัวใจ สีนี่บอก ได้เลยจัดให้ครับผม เดี๋ยวจะแถมหงให้ด้วยนะครับหงพญาหงส์นะครับ
อ๋อ
พิธีกรรม เข้าใกล้อาสมที่สะดวกในทางปฏิบัติ
มีพญาหงส์ด้วยนะครับนะ
ทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่างครับผม
พุทธศาสนาของเรา
สั่งได้เลยสั่งได้เลย
เรียนเชิญทุกทุกท่านนะครับ ผู้มีความสะดวกร่วมประกอบพิธีกรรมขณะนี้นะครับได้เวลาสิบนาฬิกา
พญาหงส์สีขาวนะลูกนะ
ประชาสัมพันธ์อีกส่วนหนึ่ง ฝนสิมานะครับ ฝนสิเริ่มเข้าประเทศไทยเฮาหลักๆก็สิเริ่มมาแรงเป็นต้นไป ที่มีพายุกำลังเข้ามาใกล้เรื่อย
ทำเป็นรูปอะไรครับนี่
รูปหมวกครับผมหมวก
ๆจะไปแห้งที่ประมาณปลายเดือน
หมวกอ๋อ น้องสอบหมวก
กันยานะครับ ไปเรื่อยๆจนฮอดปลายเดือนกันยาแล้วก็ต้นเดือนตุลายังมีฝน
สีแดงด้วยเนาะ
ฉะนั้นคงจะได้ปาลีในช่วงปลายเดือนตุลา พายุลูกล่าสุดนี่เป็นพายุไต้ฝุ่นกำลัง
น้องๆอยากได้ครับอยากได้รูปหมวกครับ
อยู่แถวฟิลิปปินส์สิลงทะเลจีนใต้มา
โจ๊กเกอร์จัดให้ครับจัดให้
แรงมือ
ระวังรถลูกระวังรถด้วยนะ
ฉะนั้นฝนบ้านเฮาสิเริ่มมี